การพัฒนาโลกวันนี้ถ้าเกิดว่าจะพัฒนาได้ดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับการลงทุนของ FDI หรือนักลงทุนต่างประเทศนั่นเองครับ นั่นก็คือโครงสร้างที่แท้จริงของการพัฒนาเศรษฐกิจโลกครับย้อนกลับไปในประเทศเรานะครับว่าการพัฒนาประเทศเรา การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเราถ้าวันนี้ไม่มีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยสักหนึ่งคนเลยถามว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงถ้าเรามาดูนะครับว่าประเทศที่เจริญเติบโตแล้วก็สามารถพัฒนาไปได้เร็วในช่วงประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมาก็คือจีนมีการโตถึงประมาณสี่เท่าเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าเรามามองสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศเหล่านี้นะครับว่าทำไมเขาถึงจะพัฒนาเจริญเติบโตไปได้มากถึงขนาดนี้เราคงจะไปมองภาพรวมของโลกดูนะครับว่าห้าอันดับแรกของโลกที่ถือว่าเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคืออเมริกาครับปีที่แล้วอเมริกามีเงินลงทุนจากต่างประเทศ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญ ตามด้วยจีนนะครับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านเหรียญฮ่องกง เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านเหรียญบราซิล หกหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญหรืออังกฤษครับ หกหมื่นสามพัน ล้านเหรียญตัวเลขเงินลงทุนนั้นนำมาด้วยเทคโนโลยีนำมาด้วยการตลาดการบริหารที่จะไปสร้างงานให้คนในประเทศนั้นๆมีงานทำถ้ามองภาพแคบมาอีกนิดนึงลองมาดูในอาเซียนสิครับนักลงทุนต่างประเทศที่มาลงทุนในสิงคโปร์มีมากถึง ห้าหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญเลยทีเดียวตามมาด้วยอินโดนีเซียนั้น สองหมื่นสามพัน ล้านเหรียญมาเลเซียหมื่นล้านเหรียญเวียดนาม แปดพันสี่ร้อย ล้านเหรียญในขณะที่ไทยนั้นมีประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญเท่านั้นเองที่เราชอบมองข้ามนักลงทุนต่างประเทศเราจะชอบจะมองว่าประเทศไทยไม่ต้องการเป็นเมืองขึ้นของใครในเชิงเศรษฐกิจถ้าเกิดเราไม่มีนักลงทุนมาประเทศไทยผมว่าเราจะจนยิ่งกว่าพม่าหรือลาวซะอีกนั่นก็คือปัญหาของความเข้าใจของสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้นะครับฉะนั้นเราต้องยอมรับตรงนี้แล้วก็ใช้จุดเด่นของตรงนี้มาทำให้เราได้ประโยชน์แล้วเราก็สร้างยี่ห้อไทยสินค้าไทยขึ้นโดยการร่วมมือกับชาวต่างชาตินั่นก็เป็นสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการที่เราเข้าใจตรงนี้แล้วสามารถที่จะสร้างประเทศเรานั้นให้เป็นที่ดึงดูดให้เป็นที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนต่างประเทศผมว่าอันนั้นคือประเด็นเมื่อก่อนนั้นประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นนักลงทุนในลาวมากที่สุดแต่วันนี้กลายเป็น จีน เวียดนาม แล้วมาถึงไทยครับ ไปดูพม่าครับ วันนี้พม่ามีการเติบโตของนักลงทุนต่างประเทศถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วประเทศที่สำคัญไปลงทุนในพม่าเป็นจีน เป็นไทย เกาหลีใต้ อิทธิพลของไทยลดน้อยลง ลดน้อยลง ถ้าเราเข้าใจถึงโลกเราวันนี้นะครับว่าต้องการพัฒนาอย่างไร แล้วเราใช้ประเทศไทยนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศข้างบ้านเราอย่างไง เราก็สามารถที่จะปรับตัว เราสามารถที่จะบริหารความถูกต้องของประเทศเราอย่างแท้จริง นั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจครับ